สวัสดีจ้า หลังจากคลิปที่แล้วเก็บข้าวเก็บของให้หมูเทนะคะ
เก็บ
คลิปนี้ก็สิเป็นส่งหมูเทค่ะรอบนี้
ไป รอบ
แปด วัน
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งตื่นแต่เช้า อาบน้ำล้างหน้า เตรียมของให้ครบ ตื่นมาแล้วก็เบิ่งหน้าเมียก่อน โอ้ยามบ่แต่งหน้าก็คือผีเอ้ยก็งามอยู่
หมูเทจะตื่นก่อนแอมทุกวันเลยค่ะ
วัน
นี้พิเศษหน่อยเพราะว่านางตั้งกล้องให้พี่ๆดูโอ้ยเขินอยู่เด้อพี่น้อง
เพราะ ถ่าย โอ
มุมอบอุ่นหมูเท่ก็มีนะคะไปส่งหมูเท่กัน
ไป พร้อมไหมคะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะให้เงินติดตัวอยากกินอะไรนอกเหนือจาก
เพื่อ
ขอบคุณครับ
ที่เราเตรียมให้
นี่ก็น่าจะซื้อข้าวกินวันนี้แล้วก็ ซื้อน้ำน่าจะหมดพอดี สู้ๆครับดูฝนก็ตกดีดีเกิน นี่หายไหมล่ะ
บ่ได้หาย
มา
เป็นหวัด
อืม อดเอาอดเอาเฮียแล้ว <laughs>
ฝนนครพนมก็ตกสุมือสุเว้นเลยค่ะเบิดมือหมูเทฝึกในป่าโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพก็สู้ๆนะที่รัก
ตก ยิ่ง แต่
โอ้ยเนาะเขินน่ะก่อนสิไปส่งเทก็อยากกินข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจัดเต็มคาราเบลอีกแล้ว
มู กระ
ไปครับท้องนาร้านขามนะครับ
โอเค
ไปก่อนนะครับ ไปเลยดิ หอมแก้มนะ อืม อืมบ๊ายบาย โอเคครับ อืม อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน
ไปแล้วค่ะพี่น้องเราไปแล้วคิดฮอดแล้วเด้ไผสิล้างจานไผสิตากผ้าไผสิหุงข้าวไผสิคัดเกิบให้ไผสิเอาน้ำให้ยามดึกๆสิพาไปเข้าห้องน้ำไผสิพาไปกินข้าวข่อยสิไปส่งไผบัดทีนี้
ไผ ผ้า ไผ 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 แล้ว แล้วไผสิทะเลาะกับข้อยคะพี่น้อง
เออคิดฮอดแล้วเด้แต่ก็ต้องสู้ค่ะพี่น้องสู้ชีวิตชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ
สู่ นี่
คิดฮอดเขาก็ข้อหาเขาค่ะ
แต่ว่า
ฟ้าฝนบ่เป็นใจ
คลื่นก็บ่มีพี่น้อง
โอ้ยบ่เป็นหยังเห็นหน้าก็รู้สึกดีแล้ว
คิดฮอดเด้อ
คิดฮอดพ่อใหญ่เด้อจ้า จุ๊บเฝ้ากับมาล้างจานเด้อหาอยู่ <laughs> ละเล่นละเล่นรักนะไอ้เต้าความรักเธอที่สุดรักเธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครไม่นอกใจหมูเท่คนเดียว
รัก รัก ไม่ จะไม่ มี โอ้ย
โอ้ยบ่มีไผหามเลยค่ะพี่น้อง <laughs> แต่กะคิดฮอดเล่าอีหลีละค่ะไผมีแฟนเป็นทหารสิรู้ความรู้สึกเลยว่านับถอยหลังนับวันรอเจอกัน
การ การ มันรู้สึกว่า
มันเห็นค่าความรักเลยพี่น้องด้วยกันทุกวันพอห่างกันรู้สึกได้เลยค่ะว่าขาดเขาไม่ได้แน่ๆไม่มีคนล้างจาน
อยู่ พอ เพราะว่า
ล้อเล่นนี้ใช้คำว่าคิดถึงเปลืองมาก
คลิปนี้
ว้ายบอกรักผู้ชายก่อน คิดฮอดเขากินข้าวกระแสบคือเก่าค่ะชีวิตต้องสู้
ชีวิต
ชีวิตต้องเดินหน้าเพิ่นว่าอีกสามมื้อสู้ๆอดทนก็เลยถามว่าการครั้งแรกจะทำอะไร
หนู เจอกัน อ้วน
ข่อยก็ตอบลุยๆหมดแล้ว
ไอ
บ้า